สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะพามาชมขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะที่ เก้าสี่ห้า ต้นทางกรุงเทพนะครับปลายทางถ้ำกระแซ วันนี้ผมก็บังเอิญมาเจอนะครับโดยไม่ได้ตั้งใจนะพอดีผมมาธุระ ไฮไลท์ท้ายขบวนนะครับก็เป็นตู้ จัดเฉพาะนะครับบจพปหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งซึ่งภายในเนี่ยก็ดูหรูหรามาก ส่วนริ้วขบวนนะครับเราก็เห็นเป็น Royal Blossom เดี๋ยวนี่นะครับ พามาชมท้ายขบวนก่อน โหนี่นะครับบรรยากาศ ดูหรูหราสุดๆมีป้ายด้วยนะครับ เมื่อกี้สอบถามจากพนักงานนะครับเขาบอกเป็นขบวนจัดเฉพาะของอินเทรน นี่นะอินเทรน เดี๋ยวเราพาขึ้นไป ชมตู้จัดเฉพาะด้านนี้สักหน่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับของตู้จัดเฉพาะนะหมายเลขสามหนึ่งหนึ่ง นะภายในก็ดูหรูหรานะครับเหมือนโรงแรมห้าดาวเลย น่าจะเป็นตู้เสบียงหรือเปล่านะครับนะมีโต๊ะทานอาหารด้วย แล้วก็มีเพลงนะครับบรรเลงเบาๆ โหนานๆจะได้มีโอกาสขึ้นมาถ่ายนะครับผมแบบนี้ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ นะมีโคมไฟนะครับให้บรรยากาศ ก็ลงมาเดินชมภายนอกกันต่อนะครับหลังจากเมื่อตะกี้เนี่ยก็พาขึ้นไปชมนะครับรถจัดเฉพาะ ไม่รู้ว่าสักวันเนี่ยผมจะมีโอกาสได้นั่งบ้างหรือเปล่าเนาะ <laughs> รถแบบนี้ แต่น่าจะต้องแบบอะไรนะเหมาเท่านั้นเนาะ <laughs> รถก็จะออกจากหัวลำโพงนะครับในเวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีมาตะกี้พอดีผมนะดูป้ายด้านหน้าชานชาลามา อันนี้นะครับท้ายขบวนก็เป็นตู้จัดเฉพาะ นะส่วนนี้ก็เป็น Royal Blossom
Okay, uh, number two. So this is number five. Yeah, number two is uh, you overhead.
นะมีผู้โดยสารบางส่วนนะครับก็กำลังมาทยอยขึ้นรถ นะชุดขบวน Royal Blossom นะครับผมก็เคยนะพาขึ้นไปชมหลายครั้งแล้วนะครับวันนี้ก็คงชมแค่บรรยากาศภายนอก มันก็เป็นตู้เสบียงนะครับตู้สุดท้ายของชุด Royal Blossom สำหรับ Royal Blossom นะครับก็จะมีจำนวนห้าคัน เมื่อตะกี้ถาม พนักงานนะครับถามคนรู้จักมาก็บอกว่าไป ถ้ำกระแซนะครับแล้วก็ช่องเขาขาด ที่กาญจนบุรี นี่นะครับก็เป็นริ้วขบวนนะครับ นะโอเคก็ประมาณนี้ก่อน สำหรับด้านหน้านะครับก็จะเป็นตู้ปั่นไฟนะครับก็ทำหน้าที่จ่ายกระแสไฟให้กับ ริ้วขบวนนะครับ อันนี้ด้านหน้าก็เป็นตู้ ตู้ชั้นหนึ่งนะครับ ตู้แบบเหมาห้อง ตอนนี้รถจักรนะครับก็เข้าทำการต่อริ้วขบวนเรียบร้อย ก็ได้อันซ่อมนะครับเครื่อง เอ็ม ที ยู หมายเลข สี่หนึ่งสามแปด ก็จะรอออกในเวลา เจ็ดโมงสี่สิบนาทีนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาที่รถจะออกแล้วนะครับขบวนพิเศษโดยสาร Royal Blossom ที่ เก้าสี่ห้า กรุงเทพสะพานถ้ำกระแซ ออกต้นทางนะครับสถานีกรุงเทพ รถเลี้ยวออกไปทางด้านขวานะครับ ปิดท้ายขบวนสวยงาม บจพป <laughs> เนี่ยปิดท้ายอย่างหรู โอเคนะครับก็เล็กๆน้อยๆสำหรับเช้าวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมด้วย สวัสดีครับ